มาดูปานเพชรก่อนนะครับกางเกงสีแดงครับสอนรามศรีรัตนพันธ์ยี่สิบปีนะครับจากร้อยเอ็ด มีคุณอุทัยศรีรัตนพันธ์เป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็คุณปิติศักดิ์บุญสิริโรจน์ครับเป็นผู้จัดการครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่สิทธิ์สั่งปราบนะครับเจ็ดสิบครั้งชนะหกสิบแพ้เก้าเสมอหนึ่งครับล่าสุดนี่ชนะคะแนนโจเซฟวีน่ามวยไทยครับที่วิกรังสิต
ครับ
ส่วนน้ำเงินส่วนน้ำเงินนะครับเสกสรรอยงยิมครับหรือเทศบาลเขาบางแกลกนะครับจักรเพชรแสนประสิทธิ์ครับยี่สิบปีจากอุดรธานี มีคุณเสมอ เหล่าแช่มนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการครับก็ชื่อเสกสรรก็นักชกในดวงใจก็เสกสรรอขวัญเมืองครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่เทศบาลเขาบางแกลกครับก็มากับฟ้าวันใหม่นี่แหละครับเจ็ดสิบครั้งชนะห้าสิบแพ้สิบห้าเสมอห้าครับ ล่าสุดนี่ก็ ชนะคะแนน นักชกต่างชาตินะครับจากค่ายสิงห์ป่าตองครับก่อนหน้านั้นนี่ก็พลาดท่าแพ้ก้าวไกลชห้าพยัคฆ์อ่ะนี่เป็นคู่รองนะครับคู่ที่สามในการถ่ายทอดสดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับพี่ลี
แต่เสกสรรนี่ไม่คุยแล้วครับเรียกว่าเดินชนเลยตั้งแต่ยกแรกนี่เบียดขึ้นไปเรื่อยเลยนี่แหละครับลำตัวโอ้โหออกหมัดสวยครับ
นี่นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับเกริกไกรเกลากิ้ง กรรมการไม่ต้องห่วงเลยรวดเร็ว ห้ามชัดเจน ในทีมเพชรยินดีนี่ต้องแข็งแรงทุกอย่างนี่ต้องต้องร่างกายดีหมดนักมวยต้องขยันซ้อมโอ้ยนารายณ์บันเสียนเกือบเกือบเอาเตะขวาตัวเออทำดีโตได้เหมือนกันเสกสรรนะครับมาดูก็ย่องย่องย่องเสกสรรไม่มี footwork footwork เลยนะครับย่องไปเรื่อยกะต่อยกะต่อยเลย
เรียกว่าเริ่มบวกกันเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้ปานเพชรเองนี่ก็ไม่กลัวเลยนะครับหมัดหนักนักเหรอผมก็บวกกับคุณคุณมาศอกผมก็บวกด้วยเอาเลยครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับตอนนี้โอ้ดูว่าเริ่มไล่แล้วครับตอนนี้โดนเข้าไปเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชรปล่อยให้ทางด้านเสกสรรนี่เดินเบียดทันทีเริ่มได้ใจแล้วครับตอนนี้
โอ้โหคู่นี้นี่มาใช้คำว่าคู่นรกแตกก็ได้ครับยกสองนะครับไม่ใช่มวยสามยกนะนะหมิง
เออแน่นอนนี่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 สุดๆเลยนะครับอ้าวฝ่ายแดงปานเพชรน้ำเงินเสกสรร
เอาละครับสองยกที่ผ่านมานั้นถือว่าสองยกแห่งคุณภาพเลยนะครับยกสามนี่โอ้โหแลกกันเจ็บๆตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็มีลูกเตะเจาะยางนะครับทางด้านของเสกสรรเอาละครับตอนนี้ปานเพชรเริ่มจะปั้มในแล้วก็แทงเข่าได้สวยๆเหมือนกันครับโอ้ชุดนี้เสกสรรก็ไม่ยอมนะครับไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยครับ
อ้าว แดงปานเพชรนะครับน้ำเงินเสกสรร เสกสรรยิ้มอ้าวเข้าใกล้อีก
หมัดนี่เกร็งแน่นเลยครับโอ้โหโดนดักแทงเข้าไปก่อนช้าไม่ได้นะครับเสกสรรวงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกดึงออกมากลางเวทีดีกว่าครับ
เอาละครับอย่างนี้นะครับทรงนี้นี่เรียกว่านี่เพิ่งยกที่สามนะครับโอ้โหแต่แลกกันขนาดนี้นะครับอาวุธมวยนี่งัดออกมาหมดนะครับมีอะไรมาดูกันที่วงในดูว่าทางด้านของปานเพชรนี่จะเริ่มจับเริ่มแทง